아, 아, 야, 야. 따라란 따란 따란 야. 아, 우.
Good morning ค่ะทุกคนตื่นเช้ามาอย่าลืมกินน้ำนะ
비가 내리면 자연스레 너를 떠올려.
เดี๋ยวเอินแปรงฟันก่อนทุกคน ค่ะทุกคนเอินก็แปรงฟันล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะคะ คือ sum summer เนี่ยอากาศมันค่อนข้างร้อนใช่ไหมทุกคน เราก็จะอาบน้ำนะคะ ก็คือถ้า winter ตอนเช้าๆเอินอาจจะไม่อาบอะไรเงี้ยเพราะมันหนาวมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วง summer อากาศที่สวีเดนมันก็ร้อนใช่ไหมทุกคนเอินก็เลยแบบอาบน้ำทุกวันนะคะ อาบทุกเช้าอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราออกไปทำมื้อเช้ากินกัน บ๊ายบาย ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมา get ready with me กันนะคะ ก็บอกก่อนเลยว่าพออยู่บ้านเนี่ยเอินก็จะใช้ไม่เยอะนะคะ เอินก็จะใช้เป็นเอ่อน้ำตบเหมือนเดิม แล้วก็แค่ลงกันแดดนะคะ moisturizer อะไรเงี้ย ก็อันนี้เดี๋ยวลงเซรั่ม เออไม่ใช่ลงน้ำตบนะคะ essence แล้วก็เดี๋ยวลงกันแดด กันแดดที่แบบปกติก็ไม่ measure เท่าไหร่ ก็ที่ผ่านมาเอินออกข้างนอกเยอะมากเลยนะคะทุกคน ก็คือแบบเอินอะออกไปตากแดดตากอะไรใช่ปะแล้วเอินก็คือแบบระวังตัวเองโดยการใส่เสื้อแขนยาว แต่มือเอินไม่ได้แบบระวัง ก็คือแบบบางทีกลับบ้านมาก็คือแบบมือตรงเนี้ยดำแต่ว่าแขนอะไรก็คือไม่เป็นไรเลยนะคะ ก็คือแบบมือดำเพราะว่าบางทีร้อนๆเอินก็เอามือแบบบังแดดเงี้ยทุกคนนึกออกไหมแล้วพอเราบังแดดมือเราก็ดำเอินก็เลยต้องแบบเอากันแดดวันหลังก็คือต้องทาที่มือด้วยนะคะ คือบางทีมันก็เป็นจุดที่เอินแบบลืมนึกถึงไปเหมือนกันบางทีว่าเออเราต้องทากันแดดที่มือนี่หว่าอะไรเงี้ยแบบเอ๊ะมือดำอืมเอินว่าเราจะอ่านหนังสือค่ะ ซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้อ่านสักทีเรื่องเป็นแบบไม่ถึงกับเป็นคนที่สายดองขนาดนั้น แต่ก็บางทีซื้อมาเอินก็ไม่ได้อ่านอะไรเงี้ยเรื่องไหนจบไปบ้างนะ <laughs> เอินอ่านไปเยอะมากในช่วงนี้เอินอ่านไปสองสามเล่มแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยัง highly recommend อยู่ดี ตั้งแต่อ่านมาจากหลาย ๆ เล่มมาทุกคนเอินก็ยังรู้สึกว่าเมษาลาตะวันยังเป็นเรื่องที่เอินอยากจะแบบ recommend ให้ทุกคนไปอ่าน <laughs> จริง ๆ มันเป็นเรื่องที่แบบอ่านเถอะ อ่านเถอะดีมาก อ่านเถอะอะไรเงี้ยแบบ จริง ๆ ก็คือถ้าใครยังไม่อ่านก็แนะนำให้ไปอ่านนะคะ หนังสือเรื่องเมษาลาตะวันเสร็จแล้วลง skin prep เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเอินจะมาลงแต่งหน้าเบาๆ บางๆสำหรับอยู่บ้านนะคะทุกคน ค่ะทุกคนเอินก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอินกำลังจะออกไปกินข้าวนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าตอนแรกเอินตั้งใจจะเข้ามาหา contact lens ค่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเอินเอาแว่นส่งไปซ่อมที่เมืองไทยนะคะ ฝากป๊าป๊าเอากลับไปซ่อมใช่ไหม แล้วทุกอย่างตอนนี้มันก็สำหรับเอิญก็คือจะเบลอๆนะคะ เอิญก็จะมองไม่ค่อยเห็นทุกคนเอิญก็เลยจะแบบมองเลนส์กล้องใกล้นิดนึง ถ้าทุกคนเห็นเอิญแบบ zoom in เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะเอิญมองไม่เห็นจริงๆ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่ไม่ยอมใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยก็เพราะว่าเอิญใส่มาหลายหลายๆวันติดกันแล้ว แล้วเอิญก็เริ่มรู้สึกว่าเออตาเอิญแห้งเร็วขึ้นอะไรเงี้ย ก่อนหน้านี้อาจจะแบบใส่ได้แบบครึ่งวันแล้วหยอดน้ำตาเทียมทีนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ว่าหลังๆเอิญรู้สึกว่าแบบเอ้ยพอชั่วโมงสองชั่วโมงเอิญต้องเริ่มหยอดแล้วเพราะเอิญเริ่มรู้สึกแบบเจ็บตาอะไรเงี้ยทุกคนเอิญก็เลยแบบเออไม่ใส่ดีกว่า คือถ้าวันไหนอยู่บ้านแล้วเอิญไม่ต้องออกไปข้างนอกหรือต้องมองอะไรจริงๆ ก็พยายามจะปล่อยให้ตาตัวเองได้พักนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะทุกคนตอนนี้ก็คือจะมองกล้องแบบนี้ <laughs> ก็จะมองเลนส์อยู่แบบนี้นะคะ ก็จะมองใกล้นิดนึง จริงเอิญมีข้าวที่หุงทิ้งไว้นานแล้วนะคะ แล้วเอิญก็ทุกคนก็จะเห็นว่าเอิญอะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็น้องจะเย็นมาก เพราะว่าเอิญตั้งใจว่าวันนี้เอิญจะทำข้าวผัดค่ะทุกคน เอิญก็เลยไปเอาข้าวใส่ไว้ในตู้เย็นตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ข้าวก็น่าจะแบบเนี่ยแข็งมากๆ เหมาะกับการทำข้าวผัดสุดๆนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีกว่านี้น่าจะเป็นข้าวขาวน่าจะผัดอร่อยกว่า แต่ว่าเอิญกินข้าวกล้องแบบข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างเงี้ยแหละทุกคนดีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาข้าวไปผัดกันค่ะทุกคน
하루 종일 네 생각이 간절해 낯설어. 나 왜 이런 걸까? You're the cure to all my pain. 널 좋아하나 봐. 널 사랑하나 봐. 이제는 더
โอ้น้ำมันดี
이상 숨길 수 아껴줄 거야.
แข็งมาก
안 아줄 거야. We're meant to be, you can't deny. 매일 더
ค่ะ
사랑해줄 거야. You're my sunshine after rain. 네가 좋아. 무지개 낀 하늘을 봐. 더 푸른 하늘과 Silver lining in the cloud.
อันนี้คือข้าวผัดเราใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะเพิ่มความอร่อยอะทุกคนคือช่วงนี้ที่บ้านเอิญชอบกินอันนี้กันนะคะ มันคือนี่เลยทุกคนเหล่ากันมานะคะ มันจะเป็นแบบซอสพริกของจีนที่แบบว่าเอิญไม่รู้ว่าที่เมืองที่ไทยเราเขาใส่กันไหม แต่ว่าเอิญรู้สึกว่ามันเข้าได้กับแบบแทบจะทุกเมนูเลยอะทุกคน คือเอิญคิดว่าเมืองไทยต้องมีแน่ๆทุกคนไปลองซื้อมาชิมนะคะ มันไม่เผ็ด คือเอิญอะเป็นคนที่แบบไม่กินเผ็ด แต่ว่าอันเนี้ยคือเอิญกินได้เลย เพราะว่าแบบมันอร่อยมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู ร้อน ร้อนมาก อ้าว อืม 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 แต่ทุกคนนั้นบอกเลยพอใส่เหล่ากันมาคืออร่อยมาก คือน้องเป็นแบบน้ำมันพริกอะดูดิ มัน มันไม่ได้เผ็ดแต่มันหอมมากเลยทุกคน เอิญไม่รู้ว่าแบบเขาคั่วด้วย น่าจะมีกระเทียมด้วยมั้งส่วนผสมอะคือมันหอมหอมเลย หอมแบบหอมมาก แล้วแบบ highly recommend นะคะคือใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย ใส่ข้าวก็อร่อย ใส่อะไรก็อร่อยนะคะ เอิญก็เลยแบบกินบ่อยมากช่วงนี้ถึงขั้นไปซื้อแบบกระปุกใหญ่มาตุนไว้ที่บ้านเลยทุกคน เพราะว่าเออมันอร่อยจริง อืม ทุกคนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาจานไปล้างก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้ช้อนตัก <laughs> เรากันมา เดี๋ยวเอิญเอาจานชามไปล้างก่อนนะคะ ทุกคน ไปแล้ว
You can't deny. 매일 더 다가갈 거야. 사랑해줄 거야. You're my sunshine of the rain. 네가 좋아.
กินข้าวเสร็จแล้วเอิญก็จะมาเอ่อเอาไฟล์ที่ถ่าย footage ต่างๆที่เอิญถ่ายงานไว้วันก่อนๆนะคะ เอามาลงใน iPad ไว้ก่อนนะคะทุกคนเพื่อที่จะเตรียมเอาไว้สำหรับแบบตัดต่อต่อเนาะเอิญก็จะทุกแบบทุกวันเนี้ยถ้ามีถ่ายอะไรเก็บไว้เอิญก็จะเอามาลงไว้ที่ iPad ก่อนนะคะทุกคนเพื่อที่จะอย่างที่บอกก็คือเดี๋ยวเราเอาจะไปเอาไปตัดต่อทีหลังอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เอิญมีสองกล้องใช่ไหมก็คือกล้องหนึ่งที่ถ่ายอยู่ตรงนี้แล้วก็อีกกล้องนึงก็คือตัวจิ๋วนะคะก็จะมีทั้งสองอันเลยก็เดี๋ยวสลับกันเอ่อเรียกว่าแชร์รูปลง iPad ละกันสลับกันแบบว่าดึงข้อมูลอืมและอีกหนึ่งภารกิจของวันนี้นะคะทุกคนคือการที่เอิญรอพัสดุค่ะเพราะว่าพัสดุจะมาส่งนะคะมันเป็นชิ้นใหญ่เนาะก็คือเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะทุกคนซึ่งเอิญก็สั่งแล้วก็เอ่อรอเขามาส่งวันนี้เขาก็ได้บอกเวลาแล้วว่าจะประมาณกี่โมงอะไรเงี้ยเอิญก็แค่รอรับโทรศัพท์นะคะเพราะพอเขามาส่งเนี่ยเขาก็จะโทรหาเครื่องเราใช่ไหมแล้วพอโทรเสร็จเนี่ยเราก็จะลงไปรับนะคะก็คือเออรู้สึกว่าระบบ delivery ที่สวีเดนกับที่ไทยมันมีความแตกต่างกันเยอะมากเลยคือเอิญไม่เคยสั่งของชิ้นใหญ่ๆแบบว่าที่เมืองไทยอะค่ะก็เลยไม่รู้ว่าเออที่เมืองไทยเนี่ยเขาส่งของชิ้นใหญ่ๆกันยังไงอย่างเช่นแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยค่ะทุกคนเอิญก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบที่ไทยเขาส่งกันยังไงเนาะแต่ว่าที่เนี่ยก็คือถ้าสมมติเอิญสั่งอะมันก็จะมีให้เลือกให้เราแบบไป pick up ที่ร้านที่ใกล้ที่สุดของบ้านเราหรือว่าให้เขามาส่งซึ่งถ้าส่งก็จะมีค่าใช้จ่าย แล้วก็เอิญก็เลยเลือกมาส่งที่บ้านอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าก็คือถ้าเขาโทรมาเราก็ต้องวิ่งลงไปให้ทัน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาโทรมาแล้วปรากฏว่าวันนั้นเราไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยทุกคนนึกออกไหมมันก็จะเป็นแบบเขาก็จะขับกลับไปนะเขาจะไม่ทิ้งของไว้ที่หน้าประตูบ้านหรืออะไรอย่างงี้เด็ดขาดคือเขาจะขับกลับไปเลยพร้อมของเรานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้อง available วันที่เขาจะมาส่งนะคะ ก็นั่นแหละทุกคนวันนี้เอิญอยู่บ้านแล้วเอิญก็รอโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวก็คอยเฝ้าไว้ตลอดเผื่อเขาโทรมานะคะ อืม ทุกคนคะเนื่องจากวันนี้มีถ่ายทอดสดโอลิมปิกเอ่อ เทควันโดด้วยนะคะ เอิญก็เลยมานั่งเชียร์นักกีฬาเทควันโดของเรานะคะทุกคนก็อันนี้เป็นรอบ สิบหก คนนะคะ เอิญก็เลยนั่งดูก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะอาจจะนั่งดูยาวๆไปเลยวันนี้ เพราะว่าเออเอิญอยากลุ้นไปกับนักกีฬาทีมชาติไทยนะคะทุกคนก็เดี๋ยว ไปนั่งดูโอลิมปิกกันค่ะทุกคน
สี่สิบเก้ากิโลกรัมหญิงนี่แหละนะครับ
ว้าย
ครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ ยกที่หนึ่งนะครับอยู่ครับยังไม่มีจังหวะ
ยกแรกเราชนะแล้วนะคะทุกคนอ้า คือเวลาเอิญดูกีฬาถ้าเอิญดูคนเดียวเอิญจะเชียร์ดังมาก แต่ว่าถ้าแบบเอิญดูอยู่กับคนอื่นเอิญจะแบบเชียร์เบาๆนะคะทุกคนเดี๋ยวคนอื่นตกใจ แต่นี่คืออยู่บ้านคนเดียวไงตอนนี้ก็เลยแบบนั่งเชียร์คนเดียวเสียงดังมาก ตอนที่เราแบบแต้มขึ้นเรื่อยๆแต้มขึ้นเรื่อยๆแล้วมีแบบแต้มที่ได้ head ด้วยสามคะแนนปะใช่ head สามคะแนนมั้งถ้าเอิญจำไม่ผิดนะ ก็นั่นแหละเอิญแบบว้า <laughs> นั่งเชียร์อยู่สุดยอดมากทุกคนเดี๋ยวไปเชียร์ต่อกัน เก่งมาก
สบายสบาย
สุดยอด ทุกคนคะอีกประมาณอีกประมาณ เจ็ด นาที Delivery จะมาส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเอิญอาจจะต้องวิ่งลงไปแล้ว อาจจะไปรอข้างหน้าเลย เอิญไม่อยากเอิญไม่แน่ใจว่าเขาจะโทรเข้ามาไหม แต่ว่าคิดว่าอาจจะไปยืนรอข้างล่างเลย ซึ่งมันอีกแค่แบบ เจ็ด นาทีไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวเอิญจะลงไปข้างล่างก่อนนะคะทุกคน วิชาแบกหาม วันโอวัน เดี๋ยวเอิญจะต้องขนทั้งหมดนี้ออกมาเองคนเดียวนะคะทุกคนแล้วก็เอาเข้าบ้าน สิ่งนี้เข้า โอ้ my god สิ่งนี้คืออะไรวะเนี่ยต้องไปไว้ตรงไหนวะเดี๋ยวนะ มันไม่ควรจะเกะกะทางเข้าถูกไหมเดี๋ยวนะ Holy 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 ไปไว้ไหนวะ อือหือจะเอาเข้าไปไหนวะเนี่ย ติดไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆก็คือมีอีก ชิ้นหนึ่ง อยู่ตรงนี้ ร้อนร้อน คิดอะไรเนี่ย Oh my god เออสักทีหนึ่งล้างมือด่วนๆเลยนะคะทุกคน มือดำมาก แดงหมดเลย อ้า
The clouds 바람결에 흩날리는 너의 향기 햇살 같은 눈밑 작은 점 하나까지 사랑해주지 않고 못 배가 oh baby 너.